สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
เพื่อนบ้านติดแอร์ 4 ตัวหันคอมเพรสเซอร์ใส่เต็มๆ สุดท้ายเจอแก้เผ็ดจุกๆสะใจทั้งโซเชียล เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่โลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นและความสนใจกันเป็นจำนวนมาก หลังผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งลงคลิปเหตุการณ์ที่เพื่อนบ้านติดตั้งคอมเพรสเซอร์แอร์ 4 ตัว ใส่บริเวณสวนของบ้านเธอผ่านไปไม่นานเจ้าของคลิปได้ลงอัปเดตอีกครั้ง โดยได้ทำการติดตั้งแผ่นเมทัลชีตสูงขึ้นไปจากกำแพงบ้านตัวเอง และไปปิดคอมเพรสเซอร์จนมิด โดยระบุแคปชั่นว่าเดี๋ยวต้นไม้ตายต้องรีบๆหน่อยวันเดียวปิดงาน งานนี้ทำเอาโซเชียลสะใจแก้เผ็ดเพื่อนบ้านแบบนี้ เพื่อนบ้านโดนแบบนี้เข้าไปคอมเพรสเซอร์เครื่องจะร้อนจัดไปเรื่อยๆทำให้ค่าไฟพุ่ง และเครื่องอาจจะถึงขั้นพังเลยก็ได้ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์
ขอบคุณครับ